ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตที่เที่ยวชวนหลงรัก สองห้าหกแปด นะครับ หนึ่ง สกายวอล์กกระจกใสริมแม่น้ำแคว มากาญจนบุรีทั้งทีพลาดไม่ได้เลยกับที่เที่ยวเปิดใหม่สกายวอล์กกระจกใสริมแม่น้ำแคว ที่สวยงามอลังการมากๆ มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมตร และมีความสูงถึง สิบสอง เมตร ทั้งยังเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับไปพักผ่อนหย่อนใจ วิวที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย คือจะได้เห็นแม่น้ำสองสี แม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่ ไหลมาบรรจบกันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลอง ได้เห็นวิวสวยๆวัดถ้ำเขาแหลม และได้เห็นวิถีชุมชนริมแม่น้ำแคว เป็นที่เที่ยวสุดชิล ถ้าได้มาแล้วต้องหลงรัก สอง คีรีมันตา ร้านอาหารแนะนำในการเที่ยวกาญจนบุรีที่นับว่าได้รับความนิยมของคนในท้องที่และนักท่องเที่ยว นักเดินทางนั่นคือร้านอาหารคีรีมันตา กาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่หมู่สี่ถนนแสงชูโต ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง กาญจนบุรี นอกจากที่นี่จะเป็นรีสอร์ทให้คนมาพักแล้ว ยังเปิดร้านอาหารและนับว่ารสชาติอาหารค่อนข้างเด็ดจริงๆ สำหรับพื้นที่ของร้านจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆ ด้วยกันคือส่วนของร้านอาหาร สนามหญ้า และลานจอดรถ ซึ่งในส่วนของร้านอาหารทางร้านจะแบ่งพื้นที่เป็นสามอาคารด้วยกัน โดยที่อาคารหนึ่งและสองจะมีทั้งที่นั่งในร่มและที่นั่ง ที่เป็นระเบียงสำหรับใครที่ชอบนั่งชิลรับลมเย็นๆ ก็มีบีนแบ็กตัวใหญ่ให้นั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆ พร้อมกับชมวิวไปด้วยได้ สาม วัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสือเป็นวัดและสถานที่ท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนยอดเขา มีทิวทัศน์ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งนาและประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หลวงพ่อชินประทานพร ภายในวัดประกอบด้วยอาคารและเจดีย์ สถาปัตยกรรมไทย จีน ญี่ปุ่น และผสมผสาน เดิมเป็นสำนักสงฆ์ขนาดเล็กในบริเวณถ้ำเสือด้านล่างริมเนินเขา แต่ต่อมาชาวบ้านร่วมกันสร้างและบูรณะจนกลายเป็นวัดที่ใหญ่โตและมีความวิจิตรงดงามมาก ด้านหน้าวัดเป็นแม่น้ำแม่กลอง บอกได้เลยว่าวิวสวยมาก เป็นสถานที่ที่สงบและบรรยากาศดีมากๆเลย สี่ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควมาถึงกาญจนบุรีไม่มาถ่ายรูปกับสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่เหมือนมาไม่ถึงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองกาญได้เลย ปัจจุบันใช้เป็นทางสัญจรของรถไฟสายธนบุรี น้ำตกหรือทางรถไฟสายมรณะ และได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพอีกด้วย ห้า น้ำตกเอราวัณ น้ำตกเอราวัณตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย เมตร แบ่งเป็นชั้นต่างๆได้ถึงเจ็ดชั้น มีลักษณะที่โดดเด่นกว่าน้ำตกอื่นๆ คือเป็นน้ำตกบนเทือกเขาหินปูน ทำให้น้ำมีสีฟ้าอมเขียว เมื่อสะท้อนแสงอาทิตย์สวยมากๆเลย ต้องมาลองสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง หก สังขบุรี สังขบุรีมาเที่ยวที่สังขบุรีเหมือนได้มา refresh ร่างกายและจิตใจ เป็นที่ที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขาและแม่น้ำที่ไหลช้า ตัดกับสะพานเชื่อมสัมพันธ์ไทยมอญสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมอญเป็นการเที่ยวแบบ slow life จริงๆครับ เจ็ด ถ้ำกระแส ถ้ำกระแสเป็นถ้ำขนาดเล็ก ภายในถ้ำเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ และเป็นจุดที่สร้างทางรถไฟที่ยากที่สุด ได้ฉายาว่าโค้งมรณะเลยนะครับ ถึงชื่อจะออกน่ากลัวแต่วิวทิวทัศน์สวยงาม สวยงามมากเลยเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางป่าเขาธรรมชาติมองลงไปเห็นแม่น้ำแควที่ไหลช้าบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ แปด สวนสัตว์กาญ สวนสัตว์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญอำเภอบ่อพลอย เป็นสวนสัตว์เปิดแห่งแรกในจังหวัดกาญ และเป็นสถานีอนุรักษ์ขยายพันธุ์สัตว์นานาชนิดอีกด้วย ภายในสวนสัตว์จะแบ่งออกเป็นสองโซนคือ ส่วนของสวนสัตว์เปิด และส่วนของการแสดงช้างและจระเข้ โดยเริ่มตัว โดยเริ่มต้นคุณสามารถนั่งรถบัสของทางสวนสัตว์เข้าไปยังโซนสวนสัตว์เปิด เพื่อพบเจอกับเหล่าน้องสัตว์ต่างๆที่รอต้อนรับเรา ไม่ว่าจะเป็นกวาง หมีควาย เสือ สิงโต เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย นกฟลามิงโก และนกกระจอกเทศ บอกเลยว่างานนี้คุณจะได้รับความประทับใจไม่รู้ลืม และจะได้เสียงหัวเราะพร้อมรูปภาพเด็ดๆกลับบ้านอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณยังมีเวลาเหลือและยังรู้สึกไม่เต็มอิ่ม เราขอแนะนำกิจกรรมสุดตื่นเต้นคือการจูงน้องเสือเดินเล่น หรือการป้อนนมลูกเสือ แล้วคุณจะรู้ว่าน้องเสือที่นี่สุดแสนน่ารักและเชื่องเหมือนแมวน้อยเลย เก้า กิจกรรมอนุรักษ์ช้างที่บ้านชอช้างชลา บอกลาภาพลักษณ์ของแคมป์ช้างที่มีแต่ภาพช้างถูกล่ามโซ่แล้วให้นักท่องเที่ยวขี่เล่นได้เลย พอยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงมนุษย์เราต้องหันมารักธรรมชาติให้มากขึ้น การกักขังทำลายสัตว์ประจำชาติอย่างช้างต้องหมดไป และเราควรสนับสนุนองค์กรที่ดูแลอนุรักษ์ช้างอย่างที่บ้านนอชอช้างชลา จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมต่างๆที่บ้านชอช้างชลาจะให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับช้างในสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อช้าง ช้างจะสามารถเล่นน้ำกินอาหารได้อย่างอิสระ สิบ เมืองมาริการศหนึ่งสองสี่ เมืองมาริกาเมืองย้อนยุคจำลองวิถีชีวิตชาวสยามบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยรัชกาลที่ห้าปีรศหนึ่งสองสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่สยามมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากการเลิกทาส มีการติดต่อค้าขายมากขึ้น แลกเปลี่ยนผสมผสานวัฒนธรรมจนมีความศิวิไลซ์ เห็นได้จากสถาปัตยกรรมอาหารการกิน เครื่องใช้และการแต่งกายของผู้คน สิบเอ็ด ทีท็อปแอดเวนเจอร์พาร์คกาญ ทีท็อปแอดเวนเจอร์พาร์คกาญอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรี หนึ่งชั่วโมง ทีท็อปแอดเวนเจอร์พาร์คกาญจนบุรี ตั้งอยู่ที่โฮมภูเตยรีสอร์ท ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือประมาณ ยี่สิบ นาที จากน้ำตกไทรโยคน้อย คุณจะได้พิสูจน์ความกล้ากับฐานกิจกรรมกลางแจ้งอันท้าทายกว่า สี่สิบ ฐาน เช่น ซิปไลน์ สะพานไม้อันหวาดเสียว และพลาดไม่ได้กับการปั่นจักรยานกลางอากาศ กิจกรรมทั้งหมดใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที เหมาะมากสำหรับครึ่งวัน ดังนั้นเมื่อคุณมาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วอย่าลืมแวะทีท็อปแอดเวนเจอร์พาร์คด้วยนะ สิบสอง บินพารามอเตอร์เหนือวัดถ้ำเสือ กิจกรรมสุดเอ็กซ์ตรีมที่จะนำคุณล่องลอยกลางท้องฟ้าชมวิวที่งดงามของชนบทอำเภอท่าม่วง พร้อมบินผ่านวัดถ้ำเสือซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ถ่ายรูปยอดฮิตของเมืองกาญแต่คุณได้ถ่ายมุมสูงแตกต่างจากคนอื่น ก็ขอจบคลิปอัปเดตที่เที่ยวกาญจนบุรีชวนหลงรักสองห้าหกแปดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะขอบคุณครับ